ไม่ต้องกลัวรถจะหมองถ้าให้กุนซือคลับคลับของคนรักรถเป็นคนดูแล สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมแจ็คกุนซือคลับของคนรักรถนะครับ คลิปนี้จะพามาชม Ford Ranger Raptor สีเทา คันนี้นะครับ ป้ายแดงเพิ่งออกมาจากโชว์รูมใหม่ๆเลยนะครับ ก็เข้ามารับบริการ Protection แล้วก็มีออปชั่นเสริมแต่งรถต่างๆนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่หมวดหมู่ Protection กันก่อนเลยนะครับ รายการแรกก็จะเป็นเคลือบเซรามิก โปรแกรม Ceramic 9H Plus Standard นะครับ โปรแกรมนี้เป็นน้ำยาความแข็งระดับ 9H นะครับ เคลือบด้วยระบบทากึ่งพ่นจำนวน2 layer นะครับ เป็นระบบพ่นกึ่งทา ช่วยให้สีรถมีความใสเงาขึ้น โปรแกรมนี้ก็จะมีความเงางามคงทน ยาวนานถึง 3 ปีเต็มนะครับ แล้วก็มีการดูแลหลังการขายเป็นการ service recoat ขัดฟื้นฟูสภาพ แล้วก็ลงชั้นเคลือบเซรามิกให้ใหม่นะครับ รายการต่อมานะครับ ฟิล์มกรองแสง ลูกค้าคันนี้เลือกเป็นฟิล์มกรองแสงยี่ห้อ 3M รุ่น 3M Ceramic Ultra Clear ที่ให้ความมืดนอกสว่างใน แล้วก็ป้องกันความร้อนได้ดีเยี่ยม ไม่ปิดกั้นสัญญาณ GPS Easy Pass แล้วก็บล็อกสัญญาณต่างๆนะครับ ฟิล์มตัวนี้เรามีการรับประกันให้ 8 ปีเต็มนะครับ และรายการต่อมาก็จะเป็นออปชั่นเสริมต่างๆนะครับ รายการแรกก็จะเป็นพรมปูพื้นเข้ารูปของ QJ นะครับ ตัวนี้สามารถ custom สีแล้วก็ลายได้นะครับ รายการต่อมาเป็นผ้าใบปิดท้ายกระบะ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นปลายท่อแบบ custom นะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากจะเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะครับ และถ้าหากใครที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook Line แอดแล้วก็เบอร์โทร เราไปดูการติดตั้งและผลงานสวยๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ